ดูซิว่าไอ้เจ้า 3,600 กว่าบาทเนี่ยนะครับ ราคา 10,000 กว่าบาทได้หรือไม่ นี่ครับเสียงแหลม โอ้โหเพิ่มแล้วยิ่งมีมิติใหญ่เลยฮะเสียงแหลม เฮ้ยต้องโดนแล้วอ่ะนะฮะสำหรับคนที่ยังไม่ซื้อแล้วต้องการ ตัวลำโพงบลูทูธนะครับ Retro สวยๆเป็น อุปกรณ์ประดับบ้านได้เลยนะฮะต้องโดนแล้วแหละถ้าใครประหยัดงบนะครับ โอ้โห ไม่ได้อวยนะ <laughs> สำหรับหูผมมันพอแล้วอะแค่นี้นะฮะ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้รายการโม้ไปเรื่อยนะครับ ซื้อของยังไม่หยุดเพียงแค่นี้เดือนนี้นั้นซื้อไปหลายชิ้นแล้วนะครับ โอ้โหนะครับไม่ไหวนะฮะ ทนกิเลสตัวเองไม่ได้นะครับผมวันนี้มีอุปกรณ์ใหม่นะครับมาเสนอเพื่อนๆนะครับ เป็นอะไรนะครับ นี่นะครับเป็น ลำโพงนะครับ AIWA Thailand นะครับซึ่งบอกไว้ก่อนว่าลำโพงตัวนี้นะครับเป็นแบรนด์ที่ อยู่ในใจผมมาตั้งแต่สมัยผมอยู่มัธยมนั่นเองนะครับเป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นนะเมื่อประมาณ 20 ปีที่แล้ว นะปีนี้เขากลับมาแล้วนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวดูกันก่อนว่าตัวนี้มันคืออะไรนะครับ รอบที่แล้วที่ผมปีที่ผ่านมาหรือว่าตอนเด็กนะครับ ตอนเด็กๆแล้วกันเนาะพูดผิด ผมซื้อ Soundabout Walkman นะครับเครื่องหนึ่งนะครับ ยี่ห้อ AIWA โหเสียงดีมากโหตอนนั้นเป็นอะไรที่แบบดีมากแล้ว ประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับผมตอนเด็กๆนะฮะ Soundabout นะใครทันรุ่นนี้นะครับแต่วันนี้เขามาในรูปแบบใหม่นะครับเป็น Retro นะครับ Bluetooth Speaker นะครับผมนี่เป็น รุ่นพกพาด้วยมีแบตเตอรี่ในตัว นะครับโอ้โหหลายอย่างเลยนี่นะครับซึ่งเขามาทำศูนย์ AIWA Thailand ด้วยนะครับมันก็เลยยิ่งเพิ่มความน่าสนใจให้ผมอีกนะครับ
Yes.
โอ้โหอ่ะเดี๋ยวเราแกะกล่องกันก่อนเนาะเป็นการเสียเวลานะครับเราก็อยากรู้แล้วมันเป็นยังไงผมก็อยากรู้นะครับอยากเปิดฟังแล้วนะฮะเราต้องมีมิดโกนก่อนนะครับกล่องค่อนข้างใหญ่นะครับผมก็เลย มิดจอเลยนะครับเดี๋ยวแกะ นี้ก่อนแล้วกันเนาะ นะครับ packing มาอย่างดีแกะออกมาแล้วนะครับเราก็ต้องฉีกอย่าง ไม่บรรยะบรรยังนะครับเพราะรู้ว่าจะฉีกแบบดีๆนะครับ ไม่อยากจะเสียเวลาครับเราก็ฉีกอย่างนี้เลยครับปุ๊บ โหกล่องไปลอย โอ้โห AIWA นี่อย่างที่ผมจะบอกเป็นบลูทูธด้วยนะครับ รุ่น MI-X150 Retro Plus Bluetooth Speaker นี่เห็นไหมฮะที่ผมบอก AIWA Japan นะครับตั้งแต่พ.ศ. 1951 เป็นไงล่ะ ครับ เรามาตรวจสอบนะครับ กันก่อนว่าเขาเป็นยังไงนี่นะครับ AIWA นะครับเป็นแบรนด์เขาจากญี่ปุ่นตั้งแต่ 1951 นะครับบลูทูธ 5.0 นะครับ USB Play AUX ก็ได้แล้วก็มีระบบ TWS ครับก็หมายความว่าเขาสามารถซิงก์กับเพื่อนได้นะครับเพื่อนที่เป็นรุ่นเดียวกันนะครับก็จะมีระบบนี้อาจจะเรา แกะกันก่อนเลยนะครับสิ่งที่ให้มานี่โอ้โหเขาโชว์มากเลยนะ บัตรรับประกันสินค้า รับประกันสินค้า1ปี AIWA Thailand ลงทะเบียนเรียบร้อยด้วยนะครับแม่ ไม่ธรรมดา นี่ครับสิ่งที่เขาให้มานี่นะครับเป็น USB Type C ดีงามมากๆครับเพราะว่ารุ่นใหม่แล้วก็การชาร์จอุปกรณ์ต่างๆก็ควรที่ใช้ Type C ได้แล้วเพราะว่าโทรศัพท์สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆหรือว่า เช่นโทรศัพท์ที่ผมใช้นี่ก็จะเป็น Type C หมดแล้วนะครับก็จะมี ตัว AUX นะครับสาย AUX นะครับเอาไว้ต่อกับหลายๆอย่างต่อกับทีวีต่อกับอะไรก็ได้ครับต่อกับไมค์ สายไมค์แปลงตัวเล็กได้ทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็คู่มือการใช้นะครับก็ เดี๋ยวค่อยศึกษากันไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ ในกล่องกันเลยนะครับว่าเป็นอย่างไรเราก็ฟืบดึงขึ้นมาแล้วครับเครื่องผมสั่งสีของเครื่องนะครับเป็นสี คล้ายๆไม้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตยกสักครู่นะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเปิดตัวเขาเลยนะครับโอ้โห นี่นะครับ เราหูยสวยงามอ่ะ เยี่ยมเลยอ่ะสวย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 กล่องตรงนี้ก่อนนะครับไม่ใช้แล้ว นี่ครับเป็นตัวลายไม้แบบคลาสสิกคลาสสิกนะครับ นะครับแล้วก็มีตัวหมุดนะครับในการทำที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสายคล้องแบบ ดูดีอ่ะยกไปได้นะครับ นี่แล้วก็มีตัวโอ้โหดูเฮ้ยโอ้โหเป็นคล้ายๆ piano black นะครับ แจ่มเลยนะครับโอ้โหอย่างนี้มันต้องลองแล้วนะครับมานะครับ AIWA แบบเป็นสีแบบ retro retro นะครับ ก็สวยงามเลยนะฮะโอ้โห AIWA ขนาดใหญ่เลยนะครับแล้วก็นึกว่าผลิตที่ญี่ปุ่นครับสุดท้ายแล้วก็ผลิตที่จีนอยู่ดีนะครับ อยากจะรู้ว่าตัวแค่นี้นั้นนะครับจะสู้ <laughs> ก็คงไม่ได้นะครับ แต่จะดูแล้วกันราคา ผมลืมบอกไปนะครับ วันนั้นผมราคาเต็มตัวนี้อยู่ที่ 4,190 บาท นะแต่มีโค้ดส่วนลดอะไรหลายๆอย่างส่งฟรีด้วยนะ ตัวนี้นะ เหลืออยู่ที่ประมาณ 3,600 บาท ดูซิว่าไอ้เจ้า 3,600 กว่าบาทเนี่ยนะครับทำไงต่อนะครับ อยากลองก็ ลุยเลยครับ แต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนเนาะลำโพงพวกนี้นะมันต้องมีการ burn ก่อนเนาะ ก็หมายความว่า <laughs> ต้องเปิดให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีการ อุ่นเครื่องเขาก่อนนะเสียงคุณภาพมันจะดีได้นะครับขั้นแรกเดี๋ยวเราลองกันเลยนะครับ เปิดบลูทูธก่อนเลยนะฮะ เปิดบลูทูธเลยนะครับ แล้วก็ลองเปิดดูนะครับ จะมีสัญญาณนะครับ เราต้องเชื่อมกันก่อนนะครับ มันก็จะมีตัวปรับหลายๆอย่างนะครับ นี่ปรับ ตัวเสียงแหลมนะครับ ปรับเบส ปรับ volume นะครับ เขาบอกว่ารุ่นนี้แบตเตอรี่ถ้าจำไม่ผิด 4,000 มิลลิแอมป์เลยนะฮะ ก็เขาบอกว่าเปิดได้ 4-8 ชั่วโมงนะครับ ก็นานนะถ้า 4-8 ชั่วโมงนะครับ นี่นะครับมาแล้วอุปกรณ์นะฮะ AIWA Retro Plus จับคู่เลยนะครับ ตกลงนะครับจับคู่ เรียบร้อยนะครับ จับเรียบร้อยนะครับ เราอย่ารอช้านะครับ เราต้องทดสอบเสียง ของเรากันก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าจะดีหรือไม่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเพลงกันนะครับ เอาเพลงที่ไม่ติดลิขสิทธิ์แล้วกันเนาะ
Yes.
เดี๋ยวผมจะลองเพิ่มเสียงตรงนี้นะครับก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆดูนะครับ แล้วค่อยปรับทีละอย่างไปเนาะอันนี้เป็นวอลลุ่มหลักนะครับ ดูว่าเสียงเขาเป็นยังไงครับ ใสไหมนะที่ผมยังไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับ โอ้โหเฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ โอ้โหเฮ้ย โอ้โหระดับ6นะแค่ระดับ6นี่ก็ดังมากเลยนะครับ ถ้าเปิดชิวๆผมว่าประมาณ4ก็พอนะฮะ นี่ครับเสียงแหลม โอ้โหเพิ่มแล้วยิ่งมีมิติใหญ่เลยฮะเสียงแหลม เฮ้ยต้องโดนแล้วอ่ะนะฮะสำหรับคนที่ยังไม่ซื้อแล้วต้องการ ตัวลำโพงบลูทูธนะครับเรโทรสวยๆเป็น อุปกรณ์ประดับบ้านได้เลยนะฮะต้องโดนแล้วแหละถ้าใครประหยัดงบนะครับใช้ได้อ่ะ ถ้าจะเอาฟังแบบโอ้โหร้านกาแฟได้เลยนะ อันนี้บอกตรงว่าร้านกาแฟได้เลยนะฮะไม่ต้องไปซื้ออะไรแพงๆเลยนะครับ แจมแจมโอเคนะครับยังไงก็เพื่อนติดตามกันไปซื้อเสียตังค์กันได้นะฮะตามผมเลยนะครับรับรองไม่ผิดหวังนะฮะ สำหรับตัวนี้ครับยังไงก็คลิปนี้ นะครับยังไงก็คลิปนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ